สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ OT Fishing วันนี้เรามาที่บึงในฝันก็คือ บึงสำราญ
บรรยากาศวันนี้แดดดีมากครับ ไม่มีฝนแน่นอน
และก็ไม่มีปลาด้วย
<laughs> ยังไม่กิน ผ่านไปแล้ว10 นาที ยังเงียบอยู่ครับ นี่ครับกติกาครับ
ตามนี้
โอเคครับ โอ้ยรอจนเมื่อยแล้วครับวีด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  <laughs> ไม่ต้องใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบ ต้องตก เอา สวยสวย สวย อ๋อ มาแล้วครับ เอาเลยครับเป็นไงครับหนักไหม ไม่ค่อยหนักเนาะเบาๆ โอ้ขนุกันลั่นดังสนั่น หมุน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 อย่าให้สายหย่อนนะ หลุดนี่จบเลยนะ โอ้มาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ บึงสำราญครับ โอ้ ง้างไว้โอ้โหมาครับสุดยอดครับ OT Fishing ครับ หลังจาก ไปบ่อซ้อมบ่ออื่นมานานครับ มาตกของจริงนะครับบึงสำราญครับ ใฝ่ฝันอยู่ ได้มาสมใจแล้วครับ สมใจอยากครับ เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว ลากมาเข้าที่ช้อนเลย เอาสวาย ไม่ต้องตกแล้วดึงฝืนมาฝืนมา
โอ้โห
ฝืนมาฝืนมาฝืนมาดึงมา ดึงมาฝืนขึ้นมาลอยมาแล้วเอาหัวเข้ามา
โอ้โห
ดึงมาหมุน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  สวายมั้งเห็นแวบ
สวายด้วย
ตั้งดีๆตั้งดีๆตั้งคันดีๆเออนั่นแหละ
มุดเฮ้ย
<laughs> ตั้งคันดีๆ ตั้งคันดีๆงัดออกมา <laughs> เอาขึ้นได้เอาขึ้นได้เอาขึ้นได้เอา
ปวดหลังอะ
ตั้งคันขาตั้งดีๆขาตั้งดีๆขยับไปหน่อยขยับตัวเข้ามาหน่อย ขาข้างหน้า ขาซ้ายอยู่หน้า ไอ้หน้าลงไปงัดขึ้นมา ยัง
หลุดไหม
หลุดไปแล้ว ไม่ได้ครับฟาวเปียว โอ้ยตัวนี้มีน้ำหนักมากเลยครับ เอ้ย
มันมาตะปูไหม
ไม่ใช่ติดคนอื่นนะ
ไม่ใช่ ลงปุ๊บกินปั๊บเลยอ่ะ ไปนู่นแล้ว
รีบหมุนเร็ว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 เดี๋ยวมันจะไปพันคนอื่นเข้า
ไปนู่นแล้ว
ช่างมา ปลาซ้ายนะครับ ยกหางหน่อย โอ้ยสุดยอดครับ ขึ้นมาแล้ว โอเค